สวัสดีค่ะเชฟนกกับรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เรายังอยู่ในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะวันนี้เชฟจะทำอาหารที่เกี่ยวข้องกับความรักอีกแล้วนะคะ วันนี้เราทำหมี่กะทิสีชมพูค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมค่ะของการทำเส้นหมี่สีชมพูกันนะคะ ไปไปดูที่ส่วนผสมแรกค่ะสำคัญมากเลยก็คือเส้นหมี่นะคะ เอ่อท่านผู้ชมคะเลือกแบบที่เป็นยี่ห้อที่คุณภาพดีหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเราเลือกที่คุณภาพไม่ดีแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จเนี่ยเราจะได้อาหารที่เส้นมันจะมีความลักษณะมันเละนะคะเพราะว่าอันนี้เราต้องทำให้มันออกแบบซอสคลุกคลิกค่ะ หลังจากที่เรามีเส้นหมี่นะคะเราใช้น้ำมันพืชค่ะ เกลือป่นค่ะ อันนี้ซอสเย็นตาโฟนะคะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเป็นซอสเย็นตาโฟที่ไว้ใส่ในก๋วยเตี๋ยวที่คุณทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกะทิค่ะ ใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะนี่ถ้าถ้าเห็นเป็นลักษณะนี้คือถ้าเกิดเขาออกจากตู้เย็นเนี่ยส่วนของที่เป็นไขมันแล้วก็ตัวที่เป็นตัวเนื้อกะทิอะค่ะเขาจะจับรวมกันเป็นก้อนอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อกล่องใหม่ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของซอสที่เราจะไว้ราดเส้นหมี่นะคะ มีหมูบดค่ะ ปลาหมึกกรอบค่ะ ไข่นกกระทาต้มนะคะ กุ้งสดค่ะ หอมแดงซอยค่ะ กะทิ พริกไทยขาวป่นค่ะ ผงปรุงรสนะคะเลือกแบบรสไก่ค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ กระเทียมสับค่ะ พริกขี้หนูสับค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วอันนี้ก็คือไข่เจียวซอยนะคะสำหรับตกแต่งจานนะคะตอนหลังนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของเรานะคะที่ foodtravel dot ที วี ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกัน ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำเส้นหมี่สีชมพูกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะผัดเส้นหมี่ก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่คุณจะผัดอะไรสักอย่างเนี่ยตั้งกระทะบนไฟนะคะตั้งไฟแรงๆเลยค่ะอย่างแรกเลยให้กระทะร้อนก่อนเพราะว่าของทุกอย่างที่เราผัดลงไปเนี่ยมันจะไม่ติดกระทะนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วค่ะแล้วก็ปรับไฟเป็นไฟกลางนิดนึง ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเนี่ยเราจะทำให้ส่วนผสมของเส้นหมี่เนี่ยที่หลังจากที่เราผัดเสร็จเส้นหมี่เขาจะไม่ติดกันเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ แล้วเราก็ตามด้วยซอสเย็นตาโฟค่ะ กะทิ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็พยายามคนให้ทั้งซอสแล้วก็กะทินะคะเข้ากันค่ะ ซอสเย็นตาโฟมันจะเป็นสีชมพูไหมคะโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องไปซื้อสีผสมอาหารมาเติมเลยตัวซอสเย็นตาโฟมันก็มีสีสันที่สวยงามอยู่แล้วนะคะ ยิ่งได้สีของซอสเย็นตาโฟไปปนกับสีขาวของน้ำกะทิโอ้ได้เป็นสีชมพูแบบ หวานแหวววันวาเลนไทน์เลยนะคะ นี่เคี่ยวให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ยเย็นตาโฟเขาจะซอสเย็นตาโฟที่เราซื้อสำเร็จตามท้องตลาดเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนเพราะว่ามันมีส่วนผสมหลักคือแป้งข้าวเจ้านะคะ มันจะทำให้ตัว แป้งข้าวเจ้าเนี่ยนอกจากทำให้ตัวซอสข้นเหนียวแล้วเนี่ยพอเรามาเอามาผสมกับกะทิเนี่ยตัวกะทิเองก็จะข้นเหนียวไปด้วยค่ะ แล้วก็เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำนะคะแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วเนี่ยลงผัด คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ เส้นหมี่ซึ่งเป็นสีขาวโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ยเมื่อไปเจอกับซอสที่เป็นสีชมพูโอ้สีก็ยิ่งเป็นสีชมพูสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าตอนนี้เราจะคลุกเคล้านะคะทั้งเส้นหมี่แล้วก็ตัวกะทิที่มีซอสเย็นตาโฟเนี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาเป็นสีชมพูแล้วก็ตัวเส้นหมี่ก็จะดูดซับน้ำกะทิ ที่มันมีซอสเย็นตาโฟเนี่ยเข้าไปในเนื้อเขานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สีสันก็เข้ากันแล้วนะคะกับเส้นหมี่นะคะสวยงามและน่ารับประทานแต่ตอนนี้เส้นหมี่จะยังไม่ค่อยสุกนะคะเดี๋ยวเรามีเทคนิคนิดนึงค่ะ เอาฝา ฝาหม้อนะคะปิดกระทะไว้เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันสุกทั่วถึงกันแล้วก็มีลักษณะเส้นหมี่ก็จะเก็บความร้อนแล้วก็ไอน้ำที่ออกมาจากเตาเนี่ยไว้ในตัวเขาด้วยนะคะจะได้ชุ่มชื้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะส่วนผสมของส่วนของเส้นหมี่สีชมพู เส้นหมี่คงสุกได้ที่แล้วนะคะเราเปิดฝาออกค่ะ พลิกดูนิดนึงนะคะ อ๋อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเส้นหมี่เนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ พักพักไว้ค่ะ แล้วเรามาดูส่วนผสมของการผัดซอสสำหรับราดเส้นหมี่กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะสำหรับผัดซอสที่จะไว้ราดเส้นหมี่นะคะ รอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็เอา กะทิค่ะใส่ลงไป ไม่ต้องใส่หมดนะคะช่วงนี้ ใส่ส่วนหนึ่งก่อนนะคะของที่เรามีค่ะ เห็นไหมคะกะทิจะเริ่มเดือดนะคะพอกะทิเริ่มเดือดนะเราเอาหัวหอมแดงที่เราหั่นซอยไว้ค่ะ ใส่ลงไปผัด ค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ กระเทียมสับค่ะ ผัดจนกระทั่งเครื่องเทศเหล่านี้นะคะรากผักชีแล้วก็หอมแดงแล้วก็ตัวกระเทียมเนี่ยมันนิ่มไปกับตัวกะทิเลยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับเส้นหมี่ราดซอส สีชมพูนะคะ เราดูนะคะตอนนี้ส่วนผสมที่เราผัดหอมแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชีกับกะทิเนี่ยเขาจะเคี่ยวแล้วก็งวดมากเลยแห้งแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างนิ่มแล้วนะคะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วเนี่ย สังเกตว่าทำไมเชฟไม่ใส่กะทิลงไปทั้งหมดเพราะว่าสำหรับซอสที่เราจะไว้ราดเส้นหมี่สีชมพูเนี่ยเราจะไม่อยากให้ตัวกะทิเขาแตกมันนะคะเนี่ยแต่ว่ากะทิล็อตแรกเนี่ยเราใส่เข้าไปเนี่ยเราต้องต้องการให้เขาแตกมันแค่ส่วนของล็อตแรกเพื่อเพื่อจะเป็นน้ำมันไว้สำหรับผัดเครื่องเทศแค่นั้นเอง สังเกตว่าซอสสูตรนี้เราไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะ มีหมูบดค่ะ ค่ะแล้วก็เราปรุงรสนิดนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ แล้วก็ใส่พริกบดลงไปนะคะ ถ้าระหว่างนี้นะคะที่ผัดแล้วมันจะรู้สึกว่า มันแห้งติดกระทะนิดนึงเราก็เติมกะทิลงไปได้หน่อยๆนะคะ แล้วก็จะผัดหมูให้สุกนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะยังไม่ใส่พวกที่เป็นกุ้งหรือว่าเป็นปลาหมึกลงไปนะคะเพราะว่าส่วนผสมพวกนั้นเนี่ยมันสุกง่ายแล้วเวลาสุกแล้วเขาจะหดตัวเดี๋ยวกุ้งจะแลตัวเล็กแล้วก็ดูไม่ค่อยน่ารับประทานนะคะ รอให้หมูสุกแล้วค่อยใส่ก็ไม่สายเกินไปค่ะ ตอนนี้หมูของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยส่วนผสมที่เหลืออื่นๆค่ะ ปลาหมึกกรอบนะคะ กุ้งสดค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กะทิที่เหลือค่ะ จากนี้เร่งไฟแรงได้เลยค่ะเต็มที่เลย เพื่อให้ส่วนส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดนะคะ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะรอจนส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วก็เดือดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการจัดจานกัน ท่านผู้ชมคะเส้นหมี่สีชมพูสำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะคะตอนนี้ซอสก็เดือดแล้วค่ะ เราปิดไฟนะคะ เราอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งจานค่ะ อาหารไทยแบบนี้นะคะลองเลือกเป็นจานแบบสไตล์ยุโรเปียนคุณจะจัดจานออกมาได้เหมือนหน้าตาอาหารยุโรปเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจาน เราก็เอาเส้นหมี่จัดลงจานแบบที่คุณผู้ชมเลือกนะคะเลือกใบใหญ่ๆนิดนึงจานลึกๆเนี่ย มันคือหน้าตาสไตล์จานซุปแบบยุโรปนะคะ เราก็เลือกตัก ตักซอสนะคะ ใส่ลงไปในข้างบนนะคะ ราดพอคลุกคลิกนะคะ ค่ะ สวยงามดีแล้วนะคะเราก็ตกแต่งด้านบนกันค่ะ เชฟเตรียมไข่เจียวซอยไว้นะคะแล้วก็ไข่นกกระทาต้มค่ะ จานนี้นี่อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะไขมัน แล้วก็คุณค่าอาหารทางโภชนาการครบถ้วนเลยค่ะ แต่งด้านบนนะคะด้วยไข่เจียวซอยค่ะ ค่ะแล้วอาหารจานนี้กับผักที่เราเตรียมไว้นะคะก็คือเราซอยต้นหอมนะคะ เรากรีดใบต้นหอมค่ะและแช่น้ำไว้มันจะได้แลเป็นเส้นๆแล้วก็ดูงอๆนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ค่ะ ก็ วางท็อปด้วยผักชีนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูมื้อพิเศษในวันแห่งความรักของคุณนะคะเส้นหมี่สีชมพูค่ะ จานนี้นะคะอย่าลืมสำหรับคนที่คุณรักเสิร์ฟน้ำมะนาวคู่กันนิดนึงนะคะเนื่องจากในซอสเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวเอ่อจะมีรสหวานแล้วก็เค็มนะคะขาดรสเปรี้ยวนะคะ มะนาวสดคู่กันจะเข้ากันได้ดีกับจานนี้ค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะติดตามจากเว็บไซต์ของเราค่ะที่เว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับรายการ Food Travel ที วี สวัสดีค่ะ